ดอกทานตะวันบานแล้วที่ระแหง ในงานทานตะวันบานสะพรั่งทั่วระแหงครั้งที่ ห้า จัดโดยบริษัท ซี พี แรม บนพื้นที่กว่า ห้า ไร่ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและสร้างอาชีพ
Wow.
สร้างงานที่ยั่งยืน โดยมีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้แก่ชุมชนใกล้เคียง ในงานมีออกร้านสินค้าเกษตร ร้านค้าชุมชนให้ได้ช็อปของดีราคาถูก มีโซนให้สนุกกับการให้อาหารกระต่ายและแพะด้วย ตื่นตา ตื่นใจกับพื้นที่จัดแสดงดอกทานตะวัน มีมุมถ่ายรูปเยอะเลือกเซลฟี่กันได้ตามใจชอบ ความสวยงามของดอกทานตะวัน บานเต็มพื้นที่ได้สัมผัสกันแบบใกล้ชิด และมีโซนเขาวงกตให้ได้สนุกเดินหาทางเข้าและทางออกกัน แล้วก็ยังมีแปลงดอกไม้อื่นๆ ให้ได้ชมความงามและถ่ายรูปอีก และยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกได้ทุกวัน ยังสามารถเข้าเยี่ยมชมศูนย์วิชาการเกษตรที่อยู่ด้านใน มีรถบริการพาเข้าชมด้วย เข้าชมฟรีตลอดงาน งานมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม หกเจ็ด นี้ ที่บริษัท ซี พี แรม สำนักงานใหญ่ ตำบลระแหง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ